สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับคอร์ส Short Note นะครับโดยพี่เหลิมแห่งสถาบัน chokchai tutor นะครับวันนี้เราจะมา short note กันในหัวข้อใหม่นะครับเรื่องเลขยกกำลังนะครับน้องหัวข้อนี้นะครับน้องมันจะเรียนทั้งหมดสองครั้งคือตอนม สี่ ครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนม ห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับในเอ่อในเทปนี้นะครับน้องพี่จะย่อเนื้อหาของม สี่ ไว้ให้ก่อนนะครับก็คือเป็นของคณิตศาสตร์พื้นฐานซึ่งเอาไว้ใช้ในการสอบ onet นะครับน้องส่วนในคณิตเพิ่มเติมเนี่ยพี่จะไม่ตั้งชื่อว่าเลขยกกำลังนะในคณิตเพิ่มเติมเขาจะตั้งชื่อว่า expo and logarithm นะครับน้อง expo แล้วก็ log นั่นแหละว่าง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหัวข้อนี้เนี่ยเนื้อหาจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นของคณิตพื้นฐานอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับน้องว่าเนื้อหามีอะไรกันบ้างนะครับเอ่อหัวข้อแรกที่เราจะเรียนกันนะครับน้องก็คือหัวข้อเรื่องรากนะครับน้องหรือว่าตัวตัว root นั่นเอง รากหรือ root คืออะไรนะครับน้องมันคือการดูครับน้องว่าตัวอะไรที่เอามาคูณกันแล้วได้เลขข้างในรากตัวนี้นะครับอ่ะยกตัวอย่างเลยครับน้องก็คือหัวข้อแรกก็คือเรื่องการถอดราก หัวข้อแรกเรื่องการถอดรากนะครับน้องดูตัวอย่างประกอบไปเลยไม่ยากนะครับหลักการดูก็คือเราจะดูครับน้องว่าตัวอะไรที่คูณกันได้เลขข้างในรูทโอเคไหมอ่าอย่างเช่นอันนี้นะครับน้องน้องก็ต้องมาทายว่าอะไรคูณกันได้เก้าก็คือเลขสามนั่นเองโอเคไหม เพราะฉะนั้นนะครับน้องเวลาน้องถอดรากของเก้าออกมามันเกิดจากสามคูณกับอะไรสามนะครับน้องเพราะฉะนั้นถอดรากของเก้าน้องก็จะได้เลขอะไรเลขสามนึกภาพออกไหมเอ่ยจริงๆหัวข้อนี้พี่แนะนำว่าจดตัวอย่างไปเลยมันจะดูง่ายที่สุดครับน้องนะครับไม่ต้องไปท่องไปอะไรดูตัวอย่างปุ๊บก็เข้าใจได้เลยส่วนนะครับน้องถ้าสมมุตินะครับว่ามีเลขสามอยู่ข้างหน้าแบบนี้เขาจะเรียกว่ารากที่เท่าไหร่จ๊ะ รากที่สามนึกภาพออกไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นนะครับน้องถ้าเป็นรากที่สามเวลาน้องคิดน้องจะต้องใช้กี่ตัวต้องซ้ำกันทั้งหมดสามตัวนะครับน้องเอาพี่เราข้างบนน่ะเขาไม่เห็นเขียนเลยว่าซ้ำกันทั้งหมดกี่ตัวถ้าเป็นรากที่สองนะครับน้องเขาจะไม่เขียนกำกับโอเคไหมเอ่ยอันนี้เป็นกฎกติกานะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องเลขสองเลยไม่ต้องเขียนโอเคไหมเอ่ยแต่ถ้าเป็นเลขสามต้องเขียนไหม ต้องเขียนนะครับน้องดังนั้นอย่างรากที่สามของแปดน้องก็ต้องมานั่งทายว่าอะไรคูณกันสามครั้งได้แปดนะครับน้องอะไรคูณกันสามตัวได้แปดน้องก็ลองแยกตัวประกอบดูก็ได้ง่ายๆแปดเกิดจากอะไรคูณกัน สองคูณสี่ทันไหมเพราะฉะนั้นสี่ก็เกิดจากสองคูณสองดังนั้นน้องจะแยกได้ว่ามันเกิดจากสองคูณกันทั้งหมดกี่ตัวสามตัวนะครับน้องทันไหมเอ่ยอ่าเพราะฉะนั้นนะครับน้องรากที่สามของแปดตัวนี้ก็คือเลขอะไรนั่นเองเลขสองนั่นเองนะครับน้องโอเคไหมอ่าทบทวนนะครับเพื่อความเข้าใจอันนี้ง่ายๆเลยเอาพี่แล้วพี่ทำไมเอาตัวอย่างตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งอ่ะ รูทของลบสี่รูทของลบสี่นะครับน้องน้องก็ต้องทายว่าอะไรคูณกันได้ลบสี่ซึ่งน้องส่วนใหญ่จะผิดโดยที่ว่าน้องอ่ะดันไปคิดว่ามันมีตัวเครื่องหมายอะไรอยู่ลบนะครับน้องมีเครื่องหมายลบอยู่น้องก็เลยอ๋อพี่งั้นต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยงั้นต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยก็คือน้องเอาลบสองคูณลบสองถามว่าลบสองคูณลบสองน้องได้ลบสี่ไหม ไม่ได้นะครับน้องเพราะว่าลบสองคูณลบสองเนี่ยน้องจะได้ออกมาเป็นอะไรเป็นบวกสี่ครับน้องเพราะลบเจอลบเป็นบวกดังนั้นนะครับน้องข้อนี้พี่ต้องเอามาสอนน้องไว้เลยนะครับแต่โจทย์อันนี้ไว้ก็ดีนะครับอันนี้จะหาค่าไม่ได้ครับน้องเพราะว่าเวลาติดลบคูณกันมันจะได้ออกมาเป็นบวกดังนั้นนะครับเขาเลยต้องมีท่องอยู่กฎหนึ่งอ่าซึ่งเรียนไปแล้วในเรื่องจำนวนจริงด้วยก็คือข้างในรูทนะครับน้องข้างในรูทตัวนี้นะครับนะจะต้องเป็นเป็นบวกครับน้องโอเคไหมเอ่ยข้างในรูทห้ามติดลบครับน้องดังนั้นตอนน้องเรียนเรื่องจำนวนจริงมันเลยมีสมการที่เขียนว่าในรากต้องเป็นไงกว่าศูนย์มากกว่าเท่ากับศูนย์อันนี้คือจากจำนวนจริงนะครับน้องอันนี้จำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่จริงๆควรจำได้นะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นนะครับน้องในรากเนี่ยนะครับจะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์แต่ว่านะครับน้องถ้าสมมุติว่ามันเป็นรากเลขคี่เช่นเป็นเลขสามแบบนี้ในรูทนะครับน้องจะสามารถติดลบได้เพราะว่าอะไรอ่าเดี๋ยวพี่ลองแยกดูนะครับอย่างลบหนึ่งเนี่ยก็เกิดจากลบหนึ่งคูณกันทั้งหมดสามตัวแบบนี้ก็ได้ เสร็จแล้วพี่เอ้ามันติดลบได้ด้วยหรอได้ครับน้องพอลบเจอลบเป็นอะไร เป็นบวกนึกภาพออกไหมเป็นบวกหนึ่ง แต่ว่านะครับน้องน้องอย่าลืมว่ามันมีลบอยู่อีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นบวกหนึ่งคูณกับลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเกิดได้ครับน้อง ดังนั้นนะครับน้องที่เขาท่องกันจริงๆเนี่ยอ่าขอแอบขีดค่าตรงนี้นิดนึงเขาต้องท่องว่าเป็นในรากเลขอะไรด้วยในรากเลขคู่นะครับน้องอ่าจะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์แต่ถ้าในรากเลขคี่เป็นอะไรก็ได้ครับน้องโอเคไหมอย่างเช่นเลขสามแบบเนี้ยรากที่สามแบบเนี้ยเลขติดลบได้นะครับน้องโอเคไหมอ่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นในรากเลขคู่ต้องเป็นบวกนะครับแต่ถ้าในรากเลขคี่ติดลบได้ครับน้องโอเคเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นความรู้ที่ได้มาจากตัวอย่างนะครับน้องโอเคไหมอ่าอันนี้ short note ไปหน่อยนะครับน้องอันนี้สำคัญนะครับโอเคป่ะ ในรากเลขคู่ต้องเป็นบวกนะครับน้องในรากเลขคู่ต้องเป็นบวกนะครับแต่ถ้าในรากเลขคี่จะติดลบติดลบได้นะครับน้องติดลบได้ <laughs> คี่ไม่พอขีดไปโดนอันนี้เลยนะครับโอเคเนาะอ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับน้องมาดูกันต่อนะครับในหัวข้อเรื่องรากนะครับเขาก็จะให้น้องเรียนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสูตรหรือสมบัติของรูทนั่นเองซึ่งมันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่สูตรด้วยกันนะครับน้องอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไล่กันเลยทีละอันสูตรแรกนะครับน้องสูตรนี้ใช้บ่อยมากนะครับตอนน้องแก้สมการเพราะสูตรนี้เอาไว้แก้สมการที่ติดรูทก็คือเวลาน้องติดรูทอยู่นะครับน้องให้น้องทำการ ยกกำลัง ถ้าน้องมี root อยู่ให้น้องยกกำลังครับน้อง root จะหายไปโอเคไหมอ่าให้น้องยกกำลังแล้ว root จะหายครับน้องโอเคไหมนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างสมมุติน้องมี root x เท่ากับสี่สมมุตินะอ่าพี่หนูอยากหา x ทำไงน้องก็ยกกำลังอะไรเลย ยกกำลังสองเลยครับน้องอ่าแบบนี้ แต่เวลายกต้องยกกี่ข้างสองข้างนะครับน้อง เพราะฉะนั้นนะครับเวลาเขาบอกว่าเวลา root เนี่ย เจอกับเลขยกกำลังมันจะเป็นไงกันหักล้างกันครับน้อง เพราะฉะนั้นมันก็จะหายไปกลายเป็น x เท่ากับสี่กำลังสองอย่าตอบแปดนะ <laughs> สี่คูณสี่นะครับน้องได้ได้สิบหกโอเคไหมนะครับนะยกกำลังคือการเอาตัวตัวเดิมอะมาคูณกันแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้น้องก็จะได้ x เป็นสิบหกเช่นเดียวกันถ้าสมมุติว่ามันเป็นรากที่สามอ่ะสอนให้มันเคลียร์ๆเลยเนาะพี่เราถ้าเกิดเป็นรากที่สามมายกกำลังสองได้ไหมไม่ได้นะครับน้องถ้าเป็นรากที่สามก็ต้องยกกำลังเลยกำลังสามเนี่ยเท่านั้นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้สองกำลังสามแล้วน้องก็จะได้ออกมาเป็น x เท่ากับสองกำลังสามก็คือแปดอ่าถ้าใครจำได้ก็ตอบไปเลยถ้าใครจำไม่ได้ก็นั่งคูณซะหน่อยนะครับแต่พอดีอันนี้มันเป็นคอร์ส short note นะครับน้องเพราะฉะนั้นก็ต้องสอนแบบ short short นิดหนึ่งนะครับโอเคนะไม่คูณให้ดูแล้วกัน เพราะฉะนั้นนะครับน้องสูตรแรกใช้ง่ายนะยกตัวอย่างให้ดูแล้วก็คือเวลาน้องติด root ให้น้องยกกำลังเท่านั้นเองนี่ก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับต่อมาสูตรที่สองนะครับน้องก็คือสูตร ถอดรากอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับน้องสูตรนี้เป็นสูตรถอดรากนะครับสูตรถอดรากเป็นยังไงก็คือว่าสมมุติถ้าน้องมีเลขยกกำลังอยู่อ่าเดี๋ยวพี่ขอลบตรงนี้นิดนึงนะครับจะได้มีที่ อ่าจะได้มีที่เยอะๆนะครับหวังว่าตรงนี้คงน่าจะเคลียร์ละเรียบร้อยก็คือว่าอย่างสมมุตินะครับน้องถ้าน้องมีเลขอยู่ก็คือเป็นเอ่ออะไรเดียสองกำลัง สองกำลังสี่สมมุติเป็นแบบนี้ พี่แต่หนูไม่ต้องการสองกำลังสี่หนูต้องการแค่เลขสองอย่างเดียวทำยังไงนะครับก็ให้น้องไปถอดรากครับน้องแต่ถ้ามันยกกำลังสี่ก็ให้น้องถอดรากที่เท่าไหร่รากที่สี่นะครับแล้วตัวยกเลขยกกำลังกับรูทเนี่ยมันก็จะเป็นไงกันหักล้างกันครับน้องเพราะฉะนั้นน้องก็จะได้ออกมาเป็นเลขสองเนี่ยก็คือสูตรนี้นั่นเอง แต่พี่ทำไมสูตรนี้มันดูยากจังทำไมมันมีแยกมาเป็นอะไรเนี่ย a กับค่าสมบูรณ์ของ a สาเหตุเพราะว่าเป็นอย่างนี้ครับน้องอ่ะอธิบายให้ละเอียดนะครับถ้าเป็นแบบแรกก็คือถอดออกมาเป็น a เนี่ยจะใช้กับรากที่เป็นรากเลขคี่ครับน้องโอเคไหมรากคี่จำง่ายๆรากคี่จะเป็น a โอเคไหมแต่ถ้าเป็นรากเลขคู่นะครับน้องพวกรากที่สองรากที่สี่พวกนี้นะครับน้องเวลาน้องถอดรูทออกมาเนี่ยจะต้องตอบเป็นบวกเสมอเพราะฉะนั้นเขาเลยใช้เป็นเครื่องหมายค่าสมบูรณ์แบบนี้ครับน้องโอเคไหมอ่ายกตัวอย่างได้ไหมพี่อ่าได้ครับน้องเดี๋ยวขอลบตรงนี้นิดนึงนะครับอันนี้เคยออกข้อสอบจะว่าไปเหมือนใบน้องเลยเคยออกข้อสอบ onet มาแล้วนะตัวนี้แบบออกตรงๆเลยอ่ะเป็นตัวนี้แล้วก็ถอดออกมาเขาถามว่าได้ A หรือค่าสมบูรณ์ของ A อ่ะลองมาดูกันครับน้องทำความเข้าใจง่ายมากอันนี้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเป็นรากเลขคี่ก่อน อย่างเช่นน้องมีลบสองเออไม่เอาลบสองแล้วกันลบหนึ่งก็ได้เลขง่ายๆลบหนึ่งกำลังสาม เพราะฉะนั้นกำลังสามน้องต้องถอดรากที่เท่าไหร่ถอดรากที่สาม ซึ่งจริงๆลบหนึ่งกำลังสามเวลายกกำลังสามนะครับน้องมันจะต้องติดอะไรติดลบเพราะว่ามันเป็นกำลังคี่โอเคไหมกำลังคี่จะติดลบนะครับน้องเพราะว่าอะไรน้องคูณกันสามครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีตัวที่จับคู่กันได้ตัวที่จับคู่กันได้โอเคน้องจะได้ออกมาเป็นบวกหนึ่งนึกภาพออกไหม แต่ว่าพอน้องไปคูณกับอีกตัวข้างหลังครับน้องที่มันเหลือเศษอยู่มันเป็นเลขคี่น้องก็จะได้ออกมาติดอะไรติดลบหนึ่งนึกภาพออกไหมอ่าเพราะฉะนั้นนะครับน้องเวลาน้องยกกำลังเลขคี่มันเลยออกมาติดติดลบนะครับน้องออกมาติดลบเสร็จแล้วพอน้องถอดรากมันก็เลยออกมาติดลบซึ่งน้องจะสังเกตเห็นว่ามันเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมเห็นไหมได้ลบหนึ่งเหมือนเดิมเขาก็เลยบอกว่าให้ตอบ A ไปเลยครับน้องก็คือตอบตัวเดิมไปเลยโอเคป่ะ แต่ว่านะครับน้องถ้าสมมุติว่ามันเป็นรากเลขคู่เช่นเอาง่ายๆแล้วกันรากที่สอง ลบหนึ่งกำลังสองได้เท่าไหร่เอ่ยได้หนึ่งนะครับน้องเพราะฉะนั้นเวลาน้องถอดรากตัวนี้ออกมามันจะออกมาเป็นหนึ่งซึ่งว่าพี่มันก็เหมือนเดิมไหมหรอไม่เหมือนนะน้องสังเกตตัวเดิมมันติดลบเห็นป่ะออกมาน้องกลายเป็นบวกเฉยเลยเพราะฉะนั้นนะครับน้องเวลาตอบเขาเลยให้ตอบเป็นค่าสมบูรณ์ครับน้องเพราะค่าสมบูรณ์จะมีลักษณะเป็นบวกเสมอ โอเคนะหรือว่าถ้าตัวนี้ใครไม่อยากจำสูตรให้วุ่นวายก็คือน้องแค่จำว่ารากเลขคู่ต้องเป็นบวกบวกเสมอเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมันเลยต้องติดเป็นค่าสมบูรณ์กันไว้นะครับโอเคเนาะเรียบร้อยนี่ก็คือสูตรที่สองสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองจะใช้กลับกันนะน้องสูตรที่หนึ่งจะใช้ในกรณีที่น้องติดรูทโอเคไหมแต่สูตรที่สองจะใช้ในกรณีที่น้องติดเลขยกกำลังนะครับนะถ้าติดรูทก็ให้น้องยกกำลังถ้าติดเลขยกกำลังก็ให้น้องถอดรูทเท่านั้นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับน้องอ่ะเร่ง speed นิดนึงสูตรที่สามกับสูตรที่สี่พี่จะสอนควบกันไปเลยเพราะว่านี้ง่ายมากนะครับนะง่ายจริงๆนะครับก็คือว่าอย่างนี้ครับน้องอ่ะสูตรที่สองสูตรที่สามนะสูตรที่สามนะครับน้องก็คือน้องสามารถกระจายรูทได้ในเครื่องหมายอะไรคูณสูตรที่สี่ก็คือน้องสามารถกระจายรูทได้ในเครื่องหมายหารพี่จำร่วมกันไปเลยได้ไหมได้ครับน้องและแนะนำให้จำร่วมไปเลยก็คือข้อนี้มันคือการกระจายเครื่องหมายรูทครับน้องในอะไรในการคูณแล้วก็การอะไรจ๊ะการหารโอเคเมื่อจะได้จำง่ายๆแต่ห้ามนี่กันไว้ก่อนนะห้ามใช้ในอะไร ห้ามใช้กับเครื่องหมายบวกลบนะครับน้องอ่ะขอดูตัวอย่างได้ไหมพี่อ่ะได้สั้นๆเลยอย่างเช่นนะครับน้องสมมุติน้องมีรูทหกอยู่ น้องบอกพี่หนูไม่ต้องการรูทหกอ่ะเพราะโจทย์มันมีสองกับสามเพราะฉะนั้นน้องก็เลยต้องแยกหกออกมาเป็นการคูณกันหกเกิดจากอะไรคูณกัน สองกับสามนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นน้องจะสามารถแยกได้ออกมาเป็นรูทสองคูณกับรูทอะไรรูทสามนี่ เนี่ยคือการกระจายเครื่องหมายรูทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเน้นนะตัวนี้ต้องเป็นเครื่องหมายคูณโอเคไหมเอ่ยต้องเป็นเครื่องหมายคูณถึงจะกระจายได้เช่นเดียวกันถ้าเป็นการหารก็ทำได้เหมือนกันเช่นรากที่สามส่วนสองแบบนี้น้องก็แยกเป็นรากที่สามหารรากที่สองก็ได้นะครับน้องโอเคไหมเอ่ยเพลินๆแต่ที่ห้ามไว้ที่จะผิดกันเนี่ยคือตัวนี้นะครับนะขอย้ำนะตัวนี้ที่ผิดนะก็คือบางคนเนี่ยพี่เคยเจอรากที่สามน้องบอกอ๋อรากที่สามก็เกิดจากหนึ่งบวกสองหนูแยกเลยเป็นรูทหนึ่งบวกรูทสองผิดนะครับน้องตัวนี้ขอย้ำเตือนไว้ก่อนอีเนี่ยผิดนะครับน้องห้ามกระจายในเครื่องหมายบวก แต่พี่จะบอกให้น้องบอกโอ๊ยหนูไม่พลาดหรอกเวลาไปสอบเตือนไว้ก่อนนะบางคนไม่แม่นเนี่ยชอบไปพลาดเรื่องประเภทนี้คือแบบสร้างสูตรขึ้นมาเองมโนแถวบ้านเรียกมโนนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามโนนะแบบนี้ผิดใช้ได้เฉพาะเครื่องหมายบวกเอ้ยไม่ใช่ใช้ได้เฉพาะเครื่องหมายคูณกับหารเท่านั้นนะครับอ่ะต่อไปนะครับน้องมาดูกันต่อเลยนะครับสูตรถัดไปนะครับน้องสูตรเอ่อหัวข้อที่สามอันนี้ไม่ใช่สูตรแล้วนะหัวข้อที่สามนะครับน้อง หนึ่งจุดสาม ก็คือการจัดรูปอย่างง่ายโจทย์ก็จะให้มาแล้วบอกว่าจงจัดรูปรูทให้ดูเป็นอย่างง่ายทำยังไงหลักการนะครับน้องมันจะมีอยู่แค่สองหลักการแค่นั้นเอง ก็คือว่าถ้ามาเป็นรูทเดี่ยวๆอย่างเงี้ยเฉยๆแบบเนี้ยให้น้องดึงตัวร่วมครับน้องโอเคไหมดึงตัวร่วมอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะดึงตัวร่วมทำไงพี่อ่ะดูตัวอย่างเลยแล้วกันเนาะประกอบอย่างเช่นถ้าเขาอยากหารากที่สามของสิบหกครับน้องน้องก็ต้องเอามาแยกแยกตัวประกอบก่อนโอเคไหมวิธีการดึงตัวร่วมคือน้องต้องแยกตัวประกอบก่อนนะเพื่อให้ดูเป็นผลคูณอ่ะพร้อมยังพร้อมแล้วเนาะน้องก็มาแยกสิบหกเลยครับน้องสิบหกนะครับน้องก็เกิดจากอะไรคูณกันสี่คูณสี่ทันไหมเสร็จแล้วน้องก็แยกสี่เป็นสองคูณสอง สองคูณสองครับน้องส่วนใหญ่พี่ให้เคล็ดลับน้องนิดนึงเวลาแยกตัวประกอบพยายามแยกให้คล้ายๆกัน เพราะว่าอะไรพอน้องแยกฝั่งซ้ายเสร็จปุ๊บฝั่งขวาจะเสร็จโดยอัตโนมัติเพราะแม่งเหมือนกันโอเคนะนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับน้องน้องก็จะได้ออกมาว่ามันเกิดจากสองคูณกันทั้งหมดกี่ตัว สี่ตัวน้องก็มาเขียนแบบนี้อันนี้คือละเอียดสุดๆนะแต่เวลาไปสอบไม่ต้องขั้นนี้ ให้เห็นที่มาเฉยๆก็คือเกิดจากสองคูณกันทั้งหมดกี่ตัวสี่ตัวเสร็จแล้วนะครับน้องก็ให้น้องดูว่าเขาพูดถึงรากที่เท่าไหร่ถ้าเป็นรากที่สามนะครับน้องหลักการก็คือว่าจะดึงทุกๆกี่ตัวสามตัวครับน้องโอเคไหมดึงตัวร่วมก็คือดึงทุกๆสามตัวออกมาเพราะฉะนั้นน้องก็ดึงสองที่ซ้ำกันทั้งหมดสามตัวตัวเนี้ยออกมาข้างนอกอะไรข้างนอกรูทเท่านั้นเองน้องก็เลยได้ออกมาเป็นสองทันไหมเอ่ย พี่แต่ข้างในยังเหลือเลขสองอยู่ไหมยังเหลืออยู่นะครับน้องก็คือสองตัวสีเขียวตัวนี้โอเคไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องก็เลยได้ออกมาว่าติดสองอยู่ข้างในด้วยน้องก็เลยได้ออกมาเป็นสองรากที่สามของสองเท่านั้นเองอันนี้ก็คือการดึงตัวร่วมครับน้องไม่ยาก แต่ว่าถ้าใครเชี่ยวๆหน่อยพี่แนะนำว่าให้น้องดึงตั้งแต่ตอนน้องแยกตัวประกอบเลยนึกภาพออกไหมเอ่ยอย่างเช่นอันเนี้ยอุ้ยมีครบสามตัวละน้องก็ดึงออกมา เสร็จปุ๊บนะครับข้างในก็จะเหลือเลขสองอยู่ที่พี่ยังไม่ได้ดึงออกมาแค่นี้เองไม่ต้องมาเขียนขั้นนี้มันจะช้านะครับโอเคนะแต่ว่านี้ต้องอธิบายไว้นิดนึงเผื่อกลับบ้านไปจะได้เข้าใจที่มานะครับอ่ะบางคนบอกมันทำไมต้องกลับบ้านเออว่า <laughs> คอร์สนี้เรียนกันที่บ้านนี่หว่าพี่ก็ชินครับน้องนะครับอ่ะเสร็จแล้วขอลบนิดนึงพี่แล้วถ้าเกิดมันเป็นรากที่สองล่ะรากที่สองก็จะดึงสองตัวครับน้องเช่นรากที่สองของแปดอย่างเงี้ยแปดน้องก็จะแยกได้เป็นสี่กับสองแล้วสี่ก็แยกได้เป็นสองกับสองเพราะฉะนั้นน้องก็จะดึงสองออกมาสองตัวโอเคไหมเอ่ยนี่ เสร็จแล้วก็รูทครับน้องก็จะเหลือสองที่ติดค้างอยู่อีกหนึ่งตัวแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเป็นรากที่สามดึงสามตัวถ้าเป็นรากที่สองดึงแค่กี่ตัวอันนี้ดึงสองตัวนะครับน้องโอเคไหมเอ่ยอ่าอันนี้ดึงแค่สองตัว อ่ะเสร็จปุ๊บเรียบร้อยครับน้องส่วนใหญ่ที่จะออกข้อสอบพี่เก็งไว้เลยว่าเจอแน่นอนคือตัวนี้ครับน้องเศษส่วน หลักการก็คือว่านะครับน้องเขาจะพยายามทำส่วนให้ไม่ติดอะไรไม่ติดรูทนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้เขียนโจทย์ผิดครับน้องขอแก้หน่อย <laughs> เพิ่งเห็นอ่าสมมุติโจทย์เป็นแบบนี้ครับน้องพี่หนึ่งส่วนรูทสองทำไมเขาไม่นิยมติดเป็นหนึ่งส่วนรูทสองอ่ะจริงๆอันนี้ถ้าใครจำได้นี้มันเป็นค่าไซน์สี่สิบห้านะครับน้องไซน์สี่สิบห้าตีโกนนะครับพี่ทำไมเขาไม่นิยมติดสาเหตุเพราะว่าอย่างนี้ครับน้องตัวรูทเนี่ยมันเป็นจำนวนอตรรกยะอ่าเรียน short note จำนวนจริงมาแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องอีตัวนี้มันมีค่าประมาณเท่าไหร่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะครับน้องย้ำประมาณแล้วมันจะมีทศนิยมยาวไปเรื่อยๆน้องบอกมันก็ไม่เห็นยากนี่ยากครับน้องเพราะว่าในความเป็นจริงถ้าน้องจะหาค่าตัวเนี้ยน้องจะต้องเอาหนึ่งตั้งแล้วน้องก็จะต้องเอาตัวเนี้ยเป็นตัวหาร โอ้ <laughs> กราบไหว้เลยครับน้องน้องบอกเอาหารยากยังไงแค่เอา หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ น้องครับมันเป็นทศนิยมโอเคไหมทศนิยมเวลาหารหารยากโอเคนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้วิธีการปรับกับน้องไม่ให้มันติดรูทโอเคไหมเนี่ยเขาเรียกรูปอย่างง่ายเพราะบางคนบอก พี่ติดอย่างนี้มันก็ง่ายอยู่แล้วไม่หรอไม่ง่ายครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับหลักการง่ายมากนะครับก็คือพยายามคูณทั้งเศษและส่วนโอเคไหมคูณทั้งเศษและส่วนเพื่อปรับอะไรปรับรูทนะครับน้องอย่างถ้าสมมุติว่ามันมีรูทอยู่แค่ที่เดียวอ่าดูเป็นตัวอย่างไปนะแบบแรกนะครับน้องแบบที่หนึ่งก็คือคูณตัวเดิมไปเลยคูณรูทตัวเดิมไปเลยจบแบบที่สองนะครับน้องอันนี้จะยากหน่อยถ้ามาเป็นกลุ่มนะครับน้องน้องจะต้องคูณแบบนี้ถ้ามาเป็นกลุ่มนะอ่าถ้ามาตัวเดียวเนี่ยน้องคูณรูทไปได้เลยอ่าเดี๋ยวขอเขียนละเอียดแป๊บหนึ่งนะครับใจเย็นนิดนึงน้องบอกหนูใจเย็นอยู่แล้วพี่อย่าดูรีบร้อน <laughs> เอ่อถ้ามาตัวเดียวตัวเดียวนะตัวเดียว ให้น้องคูณรูทไปเลยคูณตัวมันเองไปเลยจบนะครับโอเคไหมนี่นี่ไฮไลท์ไว้เลยถ้ามาตัวเดียวให้คูณรูทเอาพี่แล้วถ้ามาหลายตัวพี่เรียกว่ามาเป็นกลุ่มแล้วกันนะมาเป็นกลุ่มกลุ่มแล้วกันถ้ามาเป็นกลุ่มนะครับน้องให้คูณด้วย con conjugate หรือไม่ก็ต้องคูณตัวอะไรก็ได้เพื่อให้มันเข้าสูตรได้โอเคไหมนะครับอ่ะลองดูตัวอย่างเลยจะได้เข้าใจชัดๆอย่างเช่นอันนี้ครับน้องมาเป็นกลุ่มไหม ไม่นี่ตัวเดียวเลยโดดๆน้องก็แค่คูณรูทสองเข้าไปเย้ แต่คูณต้องคูณทั้งบนและล่างครับน้องโอเคไหมเพราะว่าค่ามันจะได้เท่าเดิมเพราะพี่เคยเจอนะน้องหลายคนเก่งมากนะครับแม่งคูณเสร็จตัดให้กูด้วยนะครับ <laughs> แล้วจะคูณเข้าไปทำแปะอะไรนะครับอ่ะอย่าตัดนะ root สองคูณ root สองมันก็จะเข้าสูตรอันนี้ขอเขียนละเอียดนิดนึงมันคือสูตรนี้ แต่ไม่ต้องโจทย์นะตรงนี้เพราะว่าจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลา root เจอยกกำลังมันจะเป็นไงมันจะหายไปครับน้องโอเคไหมนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับน้องก็เลยได้ออกมาเป็นเลขสอง เสร็จแล้วข้างบนก็คือเอาหนึ่งคูณกับ root สองน้องก็จะได้ออกมาเป็น root สองเนี่ยเป็นตัวปัญหาเลยที่น้องหลายคนชอบถามว่าพี่ไซน์สี่สิบห้ามันไม่ใช่หนึ่งส่วน root สองเหรอทำไมอาจารย์บอกว่าเป็น root สองส่วนสองตัวเดียวกันนะครับน้องค่าเท่ากันเพียงแต่ว่ามันเป็นตัวที่ยังไม่ได้จัด root แค่นั้นเองอีตัวเนี้ยนะครับโอเคนะอ่ะเรียบร้อย เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้แทนกันได้ค่าเท่ากันครับน้องนะครับเกิดจากการจัด root แค่นั้นเองเสร็จแล้วพี่เอาขอดูตัวอย่างยากๆหน่อยสักตัวอย่างได้ไหมอ่ะได้สมมุติเป็นตัวอย่างอันนี้นะครับน้องก็คือว่านะครับน้องจะสังเกตเห็นว่าตัวส่วนของเราอ่ะ มันมีทั้งตัวติด root แล้วก็ตัวที่ไม่ติดอะไรไม่ติด root ถามว่าตัวนี้ทำยังไงครับน้องน้องจะต้องคูณด้วย con conjugate อ่ะพี่ขอเขียนชื่อเต็มๆนะ conjugate คืออะไรพี่คล้ายๆคอนเกตไหมไม่คล้ายนะครับน้องเพราะคอนเกตมันเป็นชื่อยาสีฟันไม่หานะครับเอ่อกลับมาที่เรื่องเดิมนะครับหลักการก็คือว่าให้น้องคูณตัวนี้แหละเพียงแต่ว่าน้องจะต้องกลับเครื่องหมายระหว่าง root กับตัวเลขธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้น้องจะได้ออกมาเป็นสองบวก root สองทันเนอร์กลับจากลบเป็นบวกแต่กลับกันนะถ้าสมมุติตัวนี้เป็นบวกอีนี่ก็จะเป็นอะไรเป็นลบนึกภาพออกไหมเอ่ย เสร็จแล้วนะครับน้องทำไงต่อนะครับข้างบนก็คูณให้เหมือนกันเท่านั้นเองครับน้องฟิว เอาพี่แล้วการเข้าแบบนี้มันดียังไงอ่ะมันจะเข้าสูตรได้พอดีครับน้องสูตรที่เราจะใช้ก็คือสูตรตัวนี้อ่ะขอไฮไลท์ให้ดูนิดนึงชัดๆนะครับน้องน้องจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่จะตั้งชื่อว่าหน้าโอเคไหมแล้วเครื่องหมายตรงกลางเป็นลบตัวนี้นะครับน้องน้องจะได้เป็นหน้าแต่เครื่องหมายตรงกลางดันเป็นบวกครับน้องสลับกันเพราะฉะนั้นเวลาน้องเอาหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังน้องจะได้สูตรออกมาเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็คือให้น้องเอากำลังสองมาลบกันเท่านั้นเอง ถามว่ากำลังสองลบกันแล้วดียังไงขอสไลด์ลงข้างล่างเบาๆนิดนึงจะได้ไม่บังน้องก็จะได้ตัวข้างหน้าก็คือเลขสองเป็นสองกำลังสองครับน้องนะครับเสร็จแล้วก็เข้าสูตรเป็นลบข้างหลังก็คืออะไร root สองครับน้อง root สองกำลังสองโอเคไหมซึ่งข้อดีของอันนี้ครับน้องก็คือเวลาน้องยกกำลังเสร็จแล้วอ่ะตัว root มันจะติดไหมไม่ติดครับน้อง root จะหายไปครับน้องแต่กราบเรียนทุกท่านนิดนึงลบเลขอันนี้ในใจนิดนึงจะได้ประหยัดเวลาโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นน้องจะได้สองกำลังสองเป็นสี่นะครับน้องโอเคนะทดไว้ข้างๆสองกำลังเอ่อ root สองกำลังสองอันนี้ไม่ใช่สี่นะ root จะหักล้างกับสองจะได้เป็นสอง สี่ลบสองก็จะตอบสองนั่นเองข้างล่าง เสร็จแล้วเอาพี่แล้วตัวข้างบนจริงๆต้องคูณไหมต้องคูณน้องต้องคูณทุกตัวแต่กราบเรียนว่าถ้ายังทำไม่เสร็จสิ้นนะให้น้องติดไว้ก่อนโดยการใส่วงวงเล็บโอเคไหมอย่าเพิ่งไปคูณกระจายเอาพี่แล้วมันดียังไงอะข้อนี้คือข้อนี้พี่เกาเลขมาให้แล้วครับน้องทำไมอะพี่มันตัดกันได้เห็นปะเอาเลขสองตัดกันกวนตีนละ <laughs> เห็นป่ะพี่ตัดผิดอย่าไปตัดข้างในวงเล็บตัดข้างนอกโอเคป่ะเออทำไมเป็นคนชอบโวยวายเพราะฉะนั้นตัวนี้น้องจะได้สองบวก root สองนะครับอ่ะโอเคเนาะเรียบร้อยนะครับก็จบละง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับลองไปหาตัวอย่างเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับเรื่องรากที่สามนะครับขอแนะน้องไว้นิดนึงรากที่สามเวลาน้องใช้เนี่ยน้องต้องระมัดระวังนิดนึงนะถ้าน้องเจอสไตล์แบบนี้รากที่สามไม่เอาของหนึ่งอ่ะของสองสมมุติเป็นแบบนี้ ถามว่าพี่ทำไมตัวนี้มันประหลาดยังไงก็คือถ้าเป็นตัวรากที่สามน้องต้องเข้าสูตรกำลังสามนะเพราะฉะนั้นมันจะได้หน้าลบหลังคูณกับ หน้ากำลังสองบวกเอ่อหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับน้องน้องจะต้องหาอีกก้อนนี้มาแต่พี่จะไม่ได้ยกตัวอย่างตัวนี้นะเพราะว่ามันจะใช้เวลาค่อนข้างนานแต่แนะไว้เฉยๆว่าน้องจะต้องคูณเป็นก้อนตัวนี้เพื่อจะได้เข้าสูตรอะไรเพื่อจะได้เข้าสูตรหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามนะครับน้อง สาเหตุก็คือพยายามเข้าสูตรให้มันมีอีเลขยกกำลังพวกนี้เพื่อให้รูทเป็นไงหายไปโอเคเว้ยรูทหายไปนะครับแต่พื้นฐานพี่ยังไม่เคยเจอกำลังสามนะแต่แนะไว้หน่อยเผื่อเจอนะครับแนะไว้หน่อยส่วนใหญ่ก็เจอแค่เข้าสูตรกำลังสองธรรมดานะครับอ่ะขอลบตรงนี้นะครับน้องเสร็จแล้วนะครับก็มาดูหัวข้อต่อไปกันต่อนะครับก็คือหัวข้อเรื่องการบวกลบรูทนะครับน้อง เอ่อการบวกลบรูทนะครับหัวข้อที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับหลักการไม่มีอะไรมากครับน้องมีอยู่แค่สองขั้นตอนสั้นๆก็คือว่าหลักการคือน้องต้องเช็คก่อนว่ารูทเหมือนกันไหมนะครับย้ำนะถ้ารูทไม่เหมือนไม่ต้องบวกนะครับน้องยกตัวอย่างเช่นอย่างเช่นเป็นแบบนี้รูทสองบวกกับเอ่อสองรูทสามแบบนี้พี่อย่างนี้บวกกันได้ไงอ่ะตอบเลยตอบตัวนี้เลยครับน้องจบ เอาพี่ทำไมอ่ะสาเหตุเพราะว่าอย่างนี้ครับน้องมันไม่เหมือนกันเห็นป่ะอันนี้มันเป็นรูทสองอันนี้มันเป็นรูทสามเพราะฉะนั้นถ้าเจอแบบนี้นะตอบเลยครับน้องไม่ต้องไปนั่งคิดเลขไม่ต้องบวกเลขโอเคไหมเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะครับโอเคนะถ้าต่างกันให้ตอบเลยว่าง่ายๆโอเคไหมอ่าเพราะชอบเจอน้องอยู่ดีๆก็ไปนั่งบวกไม่ต้องนะครับน้องรู้ต่างกันตอบได้เลยนะครับน้องตอบได้เลยเสร็จแล้วนะครับน้องเออมาดูกันต่อพอรูทเหมือนกันเสร็จปุ๊บทำไงต่อง่ายมากครับน้องเวลาบวกลบก็จะบวกเฉพาะเลขหน้ารากเนี่ยเหมือนเดิมนะครับน้องไม่เปลี่ยนแปลงดูตัวอย่างเช่นอันนี้พี่พี่เคยบอกแล้วรูทไม่เหมือนกันไม่ต้องบวกหนูไม่บวก <laughs> อันนี้ต้องบวกนิดนึงนะครับน้องเพราะว่าตัวรูทแปดเนี่ย เรายังไม่ได้จัดรูปอย่างง่ายครับน้องโอเคไหมเพราะฉะนั้นแปดเนี่ยน้องต้องมาแยกตัวประกอบนิดนึงก่อนแปดเกิดจากสี่คูณสอง สี่แยกเป็นสองคูณสองเพราะฉะนั้นน้องดึงอะไรออกได้ ดึงสองออกได้ทันไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นแปดตัวนี้ก็คือสองรูทสองนั่นเองทันไหมอ่าอย่าลืมสองข้างในด้วยนะเพราะฉะนั้นเหมือนกันยังเหมือนกันแล้วครับน้องพอเหมือนกันแล้วก็ so easy มากน้องก็แค่เอาเลขข้างหน้ามาทำอะไรกันบวกกัน บวกกันเท่านั้นเองลิ้นพันกันห้าบวกสองเป็นเป็นเจ็ดครับน้องน้องก็จะได้ออกมาเป็นเจ็ดรูทสองจบนะครับโอเคเนาะอ่าอันนี้ก็คือเรื่องการบวกลบรากรูทเอ่อการลบก็เหมือนกันนะครับน้องก็คือแค่เอาเลขข้างหน้ามาคิดแค่นั้นเองนะครับต่อไปนะครับน้องมาดูการคูณหารกันต่อบ้างนะครับการคูณการหารรากนะครับง่ายกว่าการบวกลบอีกเพราะว่ารูทอ่ะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับสามารถคูณหารกันได้เลยแต่มีกฎอยู่นิดนึงนะครับน้องอ่าขอให้กฎเพิ่มอีกนิดนึง หัวใจสำคัญคือจะต้องเป็นราก ชนิดเดียวกันนะครับน้องนี่รากเลขข้างหน้าตัวเนี้ยอ่าพี่ขอเขียนสัญลักษณ์เป็นแบบนี้แล้วกันเลขสองตัวเนี้ย จะต้องเป็นไงจะต้องเท่ากันนะครับน้องจะต้องเหมือนกันโอเคไหมเอ่ยอีเลขตรงที่บอกรากตรงเนี้ยจะต้องเหมือนกันเอาพี่แล้วถ้าไม่เหมือนกันทำไงถ้าไม่เหมือนกันน้องจะเรียนในคณิตเพิ่มเติมนะครับน้องจะเป็นเรื่องการคิดเป็นเลขยกกำลังนะครับน้องน้องจะต้องไปใช้สูตรเรื่องเลขยกกำลังของคณิตคณิตเพิ่มเติมโอเคไหมเอ่ยนะครับนะอันนี้ต้องเรียนในเพิ่มเติมแล้วกันขอเขียนไว้อย่างนี้แล้วกันเรียนในเพิ่มเติมพื้นฐานไม่มีนะครับน้องพื้นฐานไม่มีเรื่องนี้เลย อ่ะเสร็จแล้วนะครับน้องก็ดูยังไงอ่ะยกตัวอย่างแล้วกันอย่างเช่นนะครับสมมุติถ้าเป็นรากที่สามของสี่คูณกับนะครับน้องรากที่สองเอ้ยไม่เอารากที่สองแล้วกันรากที่สี่ของห้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน้องจับคูณกันเลยไม่ได้นะครับสาเหตุเพราะว่าอะไรเพราะว่าเลขตรงนี้มันดันไม่เท่ากันนะครับน้องถ้าเลขตัวนี้ไม่เท่ากันน้องห้ามจับคูณกันนะนะครับน้องจะต้องไปเข้าสู่เลขยกกำลังซึ่งยังสอนไม่ถึงอ่ะพูดคร่าวๆนิดนึงแล้วกันมันจะเขียนเป็นสี่กำลังเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับห้ากำลังเศษหนึ่งส่วนสี่แบบเนี้ย แล้วน้องก็ต้องมาใช้วิธีการเอาเลขชี้กำลังมาคูณมาบวกอะไรกันถ้าฐานเท่ากันนะอันนี้ฐานดันไม่เท่ากันด้วย นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเรียนในเพิ่มเติมนะครับนะต้องเรียนในเพิ่มเติมแต่ว่าในพื้นฐานเราจะไม่สนใจพวกนี้ครับน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยรูทจะเหมือนกันอยู่แล้วหลักการทำไงนะครับก็สั้นๆเลยง่ายมากก็คือให้น้องเอาเลขข้างนอกรากอะมาคูณกันโอเคไหมมาคูณมาหารกันนะครับส่วนเลขข้างในรากก็เอามาคูณมาหารกันครับน้องคือคิดแยกกันอ่ะดูไฮไลท์ไปเลยง่ายจริงๆน้องดูตัวอย่างชัดเลยอย่างเช่นสามคูณกับสี่อย่างเงี้ยน้องก็คูณเลยสาม สี่ สิบสองจบ เอาพี่แล้วข้างในรูทอ่ะอ่ะก็เอาข้างในรูทมาคิดครับน้องเออขอเอาไฮไลท์เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับก็เอาห้าคูณกับอะไรสิบห้า ห้าคูณสิบห้านี้เลขเยอะนิดนึง เจ็ดสิบห้าครับน้องโอเคไหมนี่จบเห็นไหมเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นว่าง่ายๆเนี่ยไอ้สีเขียวเนี่ยคูณกันใครมีไฮไลท์พี่แนะนำเอาไฮไลท์ละเลงเลยนะดูง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องก็จะได้ออกมาเป็นสิบสองรูทเจ็ดสิบห้าถ้าใครตอบตัวนี้น้องอาจจะไม่เจอใน choice นะเพราะตัวนี้ต้องระวังนิดนึง คืออย่างนี้ครับน้องเจ็ดสิบห้าเนี่ยถ้าใครมองมองไวๆนิดนึงนะเจ็ดสิบห้าเนี่ยเมื่อกี้มันเกิดจากห้าคูณกับอะไร สิบห้า เพราะฉะนั้นนะครับน้องห้าคูณกับสิบห้าแต่สิบห้าแยกได้อะไรห้าคูณกับสามเพราะฉะนั้นจริงๆน้องดึงอะไรออกได้ดึงห้าออกได้เพราะแม่งมีห้าซ้ำกันเห็นไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นตัวนี้แม่งก็มีห้าเหมือนกันนะดังนั้นน้องดึงห้าออกได้นะครับน้องที่อยากจะเตือนไว้เพราะพี่เคยน้องเจอน้องไปเขียนนี้ก็คือน้องดึงห้าออก เสร็จแล้วก็เอาสามไว้ข้างใน เอาพี่ก็ถูกแล้วไม่เหรอ นี่ไง ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รูทสาม <laughs> ปาขี้ใส่เลย นี่ไง เนี่ยเพื่อนมันโง่อย่างเงี้ยแหละ ก็เอามาบวกกันดิพี่ ถุยเลยนะคะ อันนี้คือการคูณ โอเคไหมเพราะว่ามันเกิดจากการแยกตัวประกอบ นึกภาพออกไหม เพราะฉะนั้นต้องเอามาคูณนะ สิบสอง ห้า หกสิบ นะครับน้อง เตือนน้องไว้ก่อน เพราะเคยเจอน้องดึงออกมานอกรูทแล้วเอามาคิดตรงนี้ผิด โอเคไหมต้องเอามาคูณนะครับ เลยเตือนไว้หน่อย โอเคเนาะ อ่ะ เรียบร้อยอย่างละเอียดเลยนะครับ บอกแล้ว short note พี่อย่างกับโฆษณาขายของก็โฆษณาเลย <laughs> ละเอียดครบทุกหัวข้อ แต่ทำไมต้องพูดเร็ว ทำไมไม่รอหนูบ้าง สาเหตุเพราะว่าน้องจะได้รู้ว่าจริงๆอ่ะ สรุปแป๊บเดียวก็จบครับน้อง บทหนึ่งเนื้อหาน้อยมาก เลขเนี่ยเป็นวิชาที่เนื้อหาน้อยที่สุดแล้วน้องในม.ปลาย จริงๆ